สวัสดีครับมดตะนอยอ่างทองครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ งานเจ้าพระยาป่าสัก Up Expo สองพันยี่สิบห้า จังหวัดอ่างทองนะครับ ซึ่ง ตอนนี้ผมก็อยู่บริเวณงานแล้วอยู่ตรงลานจอดรถ ก็มาดูลาดเลาก่อนก็คือวันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ซึ่ง เป็นวันแรกที่อ่างทองได้จัดงาน เจ้าพระยาป่าสักนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ก็เลยมาสำรวจเส้นทางให้กับ เอฟ ซี ที่จะมาดูไรอันในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็คือ ยี่สิบห้า เมษายนนะครับ ก็ถ้า แม่แม่ เอฟ ซี ที่มานะครับ ก็คือพอมาถึงโรงสีวิเศษชัยชาญเจริญกิจ ก็ขี่เข้ามาได้เลยขับรถเข้ามาได้เลยนะครับ ก็จะมีโซนจอดรถอยู่สองที่ตรงบริเวณด้านหน้าโดมที่จัดงานนะครับ เราเห็นโดมสีขาวอยู่ตรงด้านหน้าก็สามารถจอดได้ หรือจะขี่เข้ามาลึกๆเลยนะครับ ด้านในก็สามารถที่จะจอดรถได้นะครับ เดี๋ยวให้ดู โดมข้างหน้านะครับ นี่ ข้างหน้าสีขาวที่เห็นเนี่ยเป็น โดมที่ใช้สำหรับการ จัดงาน เจ้าพระยาป่าสัก Up Expo นะครับ ที่จอดรถก็เยอะเยอะอยู่นะครับ ก็ขี่เข้ามาได้เลยถ้าเกิดว่าด้านหน้าที่จอดมันเต็ม ซึ่ง ถ้าใครที่มาเที่ยวงานไม่ต้องห่วงว่าเรื่องร้อนนะครับ เพราะว่าบริเวณที่จัดงานจะเป็นห้องแอร์นะครับ เป็นโดมแล้วก็ติดแอร์ ก็เข้ามาในโดมตรงนี้ได้เลย โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในงานกัน อตอนนี้ผมก็อยู่บริเวณด้านหน้าของงานครับนี่เป็นทางเข้านะครับทางเข้า วันนี้การทัศนะมานะครับยี่สิบสี่ เดี๋ยวให้ดูบริเวณรอบๆ นี่เป็นโซนด้านหน้าที่จอดรถนะครับ ถ้าเกิดว่าใครมาก็สามารถจอดได้นะแต่ถ้าข้างหน้าเต็มก็เข้ามาด้านใน อันนี้ก็เป็นโซนในการจัดงานนะครับ ก็จะมีขายของตามหมายเลขต่างๆ แล้วก็นี่เป็นโซนเวทีนี่ครับ โซนเวที ที่จะมีการแสดงนะครับ ดูเก้าอี้ก็หลายตัวนะ แต่คิดว่า เดี๋ยววันพรุ่งนี้ที่ไรอันมาแสดงคิดว่าเก้าอี้น่าจะน้อยไป ตอนนี้เข้ามาอยู่ด้านด้านในแล้วนะครับคิดว่า ไฟน่าจะไม่พอ ตอนนี้ไฟตกที่ว่าเจ้าหน้าที่กำลังแก้ไขอยู่ มีไฟมาพอดีเลย ในโซนงานที่เราเข้ามาก็จะเป็นเกี่ยวกับเครื่องจักรกลการเกษตรอยู่โซนหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นโดรนที่ใช้ในการเกษตร อันนี้ เผื่อใครสนใจนะครับก็ ดูได้นะครับ เป็นโดรนที่ใช้ในการเกษตรพ่นปุ๋ยพ่นยา ในส่วนของที่เป็น ร้านค้าผมก็คงไม่ได้ถ่ายนะเพราะก็ทั่วๆไปนะเป็นแบบสินค้าโอท็อป แต่อันนี้เป็นการจัดโชว์ของเทคนิคอ่างทองนะครับ แต่ละที่นะครับ ก็เป็นพวกยานวดครีมนวดยาหม่องต่างๆ อ่ะเดี๋ยวให้ดูเรื่อยๆนะครับ ข้าวหมกไก่ อันนี้เป็นบริเวณที่ มีดนตรีนะครับก็ดูเอาก็ ผมว่าพื้นที่น่าจะไม่พอนะเพราะฉะนั้นแล้ว ใครที่เป็น เอฟ ซี ไลอ้อนในวันพรุ่งนี้นะครับก็ แนะนำเลยให้มาตั้งแต่เช้า นี่ เพราะว่าแน่นเลยนะครับก็ดูเก้าอี้ไม่เยอะไม่เยอะเลยน้อยมาก ถ้าเทียบพื้นที่กับที่ ตลาดบ้านตาลนะครับบ้านต้นตาลนะก็เล็กพอๆกันเลยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ รู้เรื่องใครที่มาช้าน่าจะแทบจะไม่มีที่เลยนะครับ ของเสื้อผ้า อันนี้ก็เป็นในส่วนของผลไม้อบแห้งผลไม้เชื่อม น้ำส้มปั่น เดี๋ยวพอขาตั้งกล้องไปจองที่กันดีกว่า วันนี้การทัศนะน่าจะมาเล่นประมาณทุ่มหนึ่งนะครับ นี่ก็เป็นโซนเก้าอี้นั่งนะครับ อาจจะสักร้อยกว่าตัว อันนี้ก็เป็น หมู่บ้านทำกลองพวก อะไร มีดอรัญยิกพก เครื่องจักสานโด่งดังในอ่างทองนะครับ บริเวณด้านนอกของงานก็จะเป็นรถฟู้ดทรัคต่างๆนะครับที่ ขายอาหารนอกจากข้างในมีที่ขายอาหารแล้วด้านนอกก็มีนะเป็นฟู้ดทรัคซึ่งด้านนอกก็จะมีโต๊ะ ให้นั่งรับประทานอาหารซึ่งตอนนี้ตอนสักน่าจะประมาณหกโมงกว่าๆอากาศก็ไม่ได้ร้อนนะครับลมพัดข้างนอกก็จะมีเวทีดนตรีสดอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศของงาน เต็มเวลาถึงเย็นวันนี้ โดมสีขาวนะครับที่ มีการจัดแสดงคอนเสิร์ตนะครับ สำหรับ ใครที่มาเที่ยวงาน Up Expo นะครับก็จะมีห้องน้ำบริการอยู่สองจุดนะครับก็จะเป็นโซนด้านหน้าที่จอดรถหนึ่งจุดแล้วก็ บริเวณ ด้านหน้าของ งานนะครับก็จะมีรถสุขาถ้าเกิดใครมาจอดรถด้านหลังนะครับก็จะ ผ่านรถสุขานะครับก็ตรงนี้จะใกล้กับ บริเวณจัดงานนะครับ ก็เป็นรถสุขาเคลื่อนที่ โอเคครับ ก็ สำหรับ เอฟ ซี ที่จะมาถ่ายคลิป ไรอันในวันพรุ่งนี้นะครับก็มีข้อแนะนำนิดนึงก็คือว่า ถ้าเกิดขาตั้งกล้องเราวางไว้บนพื้นเลยเนี่ยมันจะมีการสั่นสะเทือนของเสียงจากลำโพงนะเพราะฉะนั้นแล้ว พยายามหา อะไรที่เป็นยางๆมาลองขาตั้งกล้องนะครับถ้าเกิดเอาขาตั้งกล้องวางไว้บนพื้นเลยเนี่ยยังไงภาพก็สั่นเมื่อกี้ <laughs> ผมก็ได้ถ่ายของการทัศนะแล้ว ก็มีปัญหาเหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่าไม่เอา อะไรมาลองที่ขาตั้งกล้องเนี่ยผมก็เลยแก้ปัญหาโดยการใช้รองเท้านะครับ ที่เป็นพื้นยางนะครับ ก็จะลดการสั่นสะเทือนได้ดีเลยนะอันนี้ก็เป็นข้อแนะนำสำหรับใครที่จะมาถ่ายคลิปนะครับ โอเค ก็เจอกันวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ